ฮัลโหล อ๋อ อาทิตย์นี้บ่ โอ้ยคือสิบ่ได้เมือดอก บัดท่าว่างหั้นนั่น ไทกรุงเทพสิลงไปคือว่าว่าอย่าให้เข้าหมู่บ้านว่าเลือกตั้งอบตคือสิฮะ โอ้ยหัวละสามพันก็บ่ไปดอกแม่ โอ้ยบัดเนี่ยคืออยากให้เมือแท้ว่างหั้นโควิดนำนำบัด บ่อยากให้ไปบัดว่า จักซองประปาแน่แหล้วว่าหั้นกฐินก็บ่แห้งแล้ว โอ้ยหัวหมื่นก็บ่ไป โอ้ เอาจั่งว่ากันซั่นน่ะถ้าว่าอันนี้มันโอ้ยตรงโควิดนำนำบ่ให้ไทกรุงเทพเมือเนาะ